ท่านผู้ชมลองดูภาพนี้นะครับ ผมดูอยู่นานแล้วก็อยากให้ท่านได้ดูด้วย ภาพนี้นำมาจาก Facebook ของท่านที่ใช้นามว่า มานะแขจัน เวลาที่โพสต์มักจะลงท้ายบอกนามตัวเองว่า อย่าจกปากพล่อย มานะแขจัน เป็นภาพที่ไม่ได้บอกที่มา ผมยกเครดิตนี้ให้กับคุณมานะแขจันก็แล้วกันครับ เป็นภาพที่ไม่คมชัดนัก แต่ดูแล้วได้ความรู้สึกโดยแทบไม่ต้องบรรยาย เด็กๆในภาพเล่นวอลเลย์บอลกันบนเกาะ ที่ผมอยากจะเรียกมันว่าเป็นโขดดินมากกว่า มันเป็นโขดดินที่น้ำเว้นพื้นที่ไว้ให้ไม่กี่ตารางเมตร ผมจินตนาการไปถึงความพยายามของเด็กกลุ่มนี้ พวกเขาอยากเล่นครับ แต่มันไม่มีสนามไม่มีที่ราบให้เล่น เพราะบริเวณนั้นมันเป็นที่ลาดเอียง เป็นนาแบบขั้นบันไดเหมือนในภาคเหนือของประเทศไทย หรือไม่ก็ในประเทศจีน หรือเวียดนาม หรือในบาหลี หรือในอีกหลายๆพื้นที่ที่ภูมิประเทศเป็นลอนสูงต่ำของลาดเขา แต่ด้วยความอยากเล่น พวกเขาก็ไปหาไม้มา2 อัน แบกลงไปปักไว้ในน้ำ เป็นเสาขึงตาข่าย ตาข่ายที่ถ้าดูดีๆ มันขาดกระลุ่งกระลิ่งแล้ว แต่มันก็ยังสามารถเป็นตัวแบ่งเขตให้เล่นกันได้ ชุดทีมก็ไม่ต้องมี มียังไงใส่อย่างนั้น เพราะเสื้อผ้าไม่ได้เป็นเครื่องแสดงความสามารถ เล่นกันนานๆ ร้อนเข้าก็ไม่ต้องมีไฟสนับสนุน ก็วักน้ำในลำธารนั่นแหละ ลูบหน้าลูบตาให้ฉ่ำเย็นแล้วก็มาสู้กันต่อ ภาพนี้พอดูดีๆแล้วผมรู้สึกได้เลยว่า มันไม่ใช่ภาพสร้าง แต่มันเป็นชีวิตจริงของเด็กเหล่านี้ พวกเขาคงเล่นสนุกสนานกันแบบนี้ทุกวัน หลักฐานที่ยืนยันก็คือหญ้าตรงกลางที่ตาย เพราะเท้าของพวกเขาเหยียบย่ำกันอยู่ทุกวัน เอาภาพนี้มาให้ดูเพราะผมนึกถึงคนบางคนที่รอคอยเวลาที่จะหาความสุขให้กับชีวิต มีสองสามีภรรยาที่ผมรู้จัก เขาสองคนเคยคุยกับผมในทำนองว่า อิจฉาพี่จัง เที่ยวโน่นไปนี่อยู่ตลอด ใช้ชีวิตคุ้มจริงๆ ผมก็เลยถามเขากลับไปว่า คุณสองคนนั่นพร้อมซะยิ่งกว่าผมอีก ทำไมไม่ให้เวลากับตัวเองบ้าง เขาก็ตอบว่า เขาสองคนรอเวลาให้เกษียณอายุก่อน คืออายุ 60 แล้วก็จะออกเที่ยวตามที่ใจอยากจะเที่ยวบ้าง ผมยังแกล้งกระเซ้าเขาว่า ระวังนะ เงินที่ใส่กระสอบเก็บไว้จะโดนปลวกกินซะหมดจะอดใช้ ก็คือกระเซ้ากันไปตามประสาคนคุ้นเคยกัน สองสามีภรรยามีงานประจำทำ แล้วก็ยังเปิดร้านขายของซึ่งอยู่ในทำเลที่ดี ร้านของเขาขยายใหญ่ออกไปเรื่อยๆจนเป็นกิจการใหญ่โต ทำรายได้ดีมากเพราะเปิดขายทุกวันไม่มีวันหยุด ผมยังเคยถามเขาว่า ทำไมไม่ให้รางวัลกับตัวเองบ้าง ปีหนึ่งหยุดงานให้รางวัลกับตัวเองพากันไปเที่ยวพักผ่อนซะบ้างเพราะเขาสองคนมีเงินมากพอที่จะเที่ยวรอบโลกก็ยังได้ เขาก็ได้แต่ยิ้มยิ้มแล้วก็ยืนยันว่า รอให้ถึงวันที่อายุ60แล้วก็จะไปเที่ยวอย่างที่อยากจะไป ย้ำว่าเขาอยากไป ไม่ใช่ไม่อยาก แต่เขานึกถึงวันที่หยุดร้าน1วันเขาจะขาดรายได้ไปวันหนึ่งเป็นหมื่นๆแล้วถ้าหยุดไปสัก10วันล่ะ ตัวเลขของเงินที่จะไม่เข้ามามันทำให้เขาไม่กล้าที่จะหยุด น้องสองคนนี้ก็คงเหมือนกับอีกหลายๆคนที่มีเป้าหมายว่า จะให้รางวัลกับชีวิตเมื่อถึงเวลานั้น เมื่อถึงเวลานี้ เมื่อถึงเวลาหนึ่ง หรือถึงเป้าหมายหนึ่งที่ตั้งใจไว้ โดยลืมไป2ข้อก็คือ 1. เราสามารถให้รางวัลกับตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องให้เป็นก้อนเดียวครั้งเดียว แต่เราสามารถทยอยให้รางวัลกับตัวเองกี่ครั้งก็ได้เป็นระยะระยะเท่าที่ใจเราอยากจะให้ และที่สำคัญที่สุดก็คือข้อ 2 เราอาจจะไม่อยู่ถึงวันที่จะไปถึงเป้าหมายสูงสุดตามที่ตั้งใจไว้ก็ได้ ในท้ายที่สุดของเรื่องที่เล่าก็คือ ก่อนจะถึงวันที่เกษียณอายุงานก็มีเรื่องที่เขาทั้งสองคนไม่คาดคิดมาก่อน คือฝ่ายหนึ่งเป็นมะเร็งในระยะที่หมดทางเยียวยา แน่นอนว่าเวลาหลังจากนั้นก็คือ อีกฝ่ายหนึ่งต้องใช้เงินที่หามาได้แล้วก็ใช้เวลาไปกับการดูแลอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งใช้เวลานานมาก จนคนที่เป็นมะเร็งจากไป หลังจากนั้น คนที่เหลืออยู่ก็ไม่มีแก่จิตแก่ใจที่จะให้รางวัลกับตัวเองแล้วเพราะ มันเป็นรางวัลที่แทบไม่มีค่าเลยเมื่อไม่มีอีกคนหนึ่งอยู่แล้ว อย่ารอเพราะวันที่รออาจจะมาไม่ถึง ความสุขสร้างได้ โดยไม่ต้องรอความพร้อม